ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมแนวชายแดนไทยกัมพูชา เสียงหวีดหวิวของลมพัดผ่านป่าทึบ ดูเหมือนจะเป็นเพียงเสียงเดียวที่หลงเหลืออยู่ในยามค่ำคืน แต่ในความเป็นจริง ภายใต้ความเงียบสงบนั้น กลับมีความตึงเครียดระดับสูงสุดที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกวินาที ศูนย์บัญชาการกองทัพอากาศไทยกำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤต หลังจากมีรายงานยืนยันว่านักบินระดับยอดฝีมือของไทยถูกคุมตัวไว้ในฐานทัพลับแห่งหนึ่ง ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสียกำลังพล แต่คือการท้าทายอำนาจอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติอย่างรุนแรงที่สุด ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองกองระบุว่านักบินไทยรายนี้ถูกคุมขังอยู่ในห้องนิรภัยใต้ดินของกองพันที่ 401 ซึ่งเป็นหน่วยรบที่มีการอารักขาอย่างแน่นหนาที่สุดแห่งหนึ่งของเคมอน สถานการณ์ในห้องยุทธการเต็มไปด้วยความกดดัน นายทหารระดับสูงร่วมประชุมด่วนภายใต้แสงไฟสลัว แผนที่ดิจิทัลแสดงจุดพิกัดสีแดงกะพริบถี่ๆแสดงถึงตำแหน่งที่ตั้งของเป้าหมายที่ถูกโอบล้อมด้วยระบบป้องกันทางอากาศและปืนต่อสู้อากาศยานจำนวนมาก การตัดสินใจในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหากก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวนั่นหมายถึงสงครามเต็มรูปแบบที่อาจลุกลามไปทั่วภูมิภาค แต่การจะปล่อยให้นักบินไทยถูกทรมาน หรือถูกใช้เป็นตัวประกันในการต่อรองทางการเมืองนั้น เป็นสิ่งที่กองทัพไทยยอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาด การวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์การเมืองชี้ให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย การค้าชายแดนที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงาลงถนัดตา ขณะที่นานาชาติต่างจับตามองว่าไทยจะโต้ตอบอย่างไร คำสั่งสายฟ้าแลบถูกส่งตรงจากส่วนกลาง ปฏิบัติการชิงตัวประกันที่ไม่มีชื่อรหัสถูกอนุมัติภายในเวลาไม่กี่นาที แผนการนี้ไม่ใช่การยกทัพเข้าบดขยี้ด้วยกำลังมหาศาล เพราะนั่นจะทำให้ตัวประกันตกอยู่ในอันตราย แต่คือการใช้เข็มฉีดยาที่แหลมคมทิ่มแทงเข้าสู่หัวใจของศัตรูอย่างแม่นยำ และรวดเร็วที่สุดนักบินหน่วยเฉพาะกิจถูกเรียกตัวด่วน พวกเขาคือกลุ่มคนที่เก่งที่สุดในบรรดาผู้ที่เก่งที่สุด ภารกิจของพวกเขาคือการนำเครื่องบินขับไล่ F-16 ขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อทำในสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ นั่นคือการบินฝ่าระบบเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุด ที่เคมราเพิ่งได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันออก การวิเคราะห์ทางเทคนิคระบุว่าเรดาร์เหล่านี้มีความไวสูงมาก สามารถตรวจจับวัตถุขนาดเล็กได้ในระยะไกล แต่ทุกเทคโนโลยีมีจุดอ่อน และจุดอ่อนนั้นคือสิ่งที่นักบินไทยต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ แผนการบินต่ำระดับยอดไม้ หรือที่เรียกกันว่าการบินเกาะภูมิประเทศ ถูกนำมาใช้อย่างละเอียดรอบคอบ ทุกซอกหลืบของภูเขา ทุกหุบเหวในเขตชายแดน ถูกนำมาคำนวณเป็นเส้นทางหลบหลีก ในขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชา ความย่ามใจเริ่มปกคลุมกองพันที่ 401 พวกเขาเชื่อมั่นในกำแพงเหล็กและระบบป้องกันที่วางไว้รอบด้าน ทหารเขมรจำนวนหลายร้อยนายยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ โดยหารู้ไม่ว่าพยามรีที่มองไม่เห็นกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วเหนือเสียง พลเอกผู้คุมหน่วยของเคมา ยังคงดื่มฉลองให้กับการจับกุมนักบินไทย โดยคิดว่านี่คือไพ่ตายที่จะใช้กดดันรัฐบาลไทยได้ทุกเมื่อ ความประมาทนี้เองที่เป็นรอยร้าวแรกในกำแพงป้องกันที่ดูเหมือนจะไร้เทียมทาน ในเวลาเดียวกันนั่นเองที่สนามบินกองทัพอากาศไทยเครื่องยนต์ไอพ่นของ F-16 เริ่มแผดเสียงคำรามเบาๆในความมืด นักบินตรวจสอบอุปกรณ์ครั้งสุดท้ายด้วยสายตาที่แน่วแน่และเย็นเยือก พวกเขารู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่มีทางถอยหลังกลับ มีเพียงความสำเร็จหรือความตายเท่านั้นที่รออยู่ข้างหน้า แสงไฟสีเขียวที่รันเวย์ดับลง เป็นสัญญาณว่าปฏิบัติการลับที่สุดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ทันทีที่ล้อของเครื่องบินขับไล่ F-16 แตะพ้นจากพื้นรันเวย์ ความเงียบงันในห้องบังคับการบิน ก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงลมหายใจที่หนักแน่นของเหล่านักบินผ่านระบบสื่อสารภายใน ที่มีการเข้ารหัสขั้นสูงสุด ภารกิจนี้ไม่ใช่การบินลาดตระเวนตามปกติ แต่เป็นการแทรกซึมทางอากาศที่ต้องใช้ทักษะการบินขั้นเทพที่เรียกว่าการบินเกาะภูมิประเทศในระดับต่ำพิเศษ นักบินต้องบังคับเครื่องจักรสังหารมูลค่ามหาศาลนี้ ให้พุ่งทะยานไปในความมืดด้วยความเร็วเกือบ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรักษาระดับความสูงไว้เพียงไม่กี่สิบเมตร เหนือยอดไม้ แสงสีเขียวหม่น จากกล้องมองกลางคืนส่องสว่างในห้องนักบิน เผยให้เห็นเส้นขอบฟ้าที่บิดเบี้ยวตามความคดเคี้ยวของเทือกเขาพนมดงรัก ทุกการเคลื่อนไหวของคันบังคับต้องแม่นยำในระดับมิลลิเมตร เพราะในความเร็วขนาดนี้หากพลาดเพียงเสี้ยววินาที เครื่องบินอาจพุ่งชนหน้าผาหรือยอดไม้ได้ทันที แต่เหตุผลที่ต้องเสี่ยงขนาดนี้ ก็เพื่อใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่าเงาเรดาร์ เนื่องจากคลื่นเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามจะเดินทางเป็นเส้นตรง เมื่อเครื่องบินบินอยู่ต่ำกว่าระดับสันเขา หรือเส้นขอบฟ้า คลื่นเหล่านั้นก็จะข้ามผ่านไปโดยไม่สามารถตรวจจับวัตถุที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องล่างได้ ในขณะที่เครื่องบินไทยกำลังรุกล้ำเข้าสู่เขตน่านฟ้าที่ไม่อาจเปิดเผยได้ นักบินต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากแรงจีที่กระทำต่อร่างกาย และจากสภาวะจิตใจที่ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่ถูกโปรแกรมไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ onboard แสดงให้เห็นพิกัดของกองพันที่ 401 ของเคมรถที่ใกล้เข้ามาทุกที นักวิเคราะห์ทางทหารระบุว่าพื้นที่รอบฐานทัพแห่งนี้ถูกติดตั้งด้วยระบบปืนต่อสู้อากาศยาน แบบนำวิถีด้วยความร้อน ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดสำหรับการบินระดับต่ำ อย่างไรก็ตามแผนลับครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การบินหลบหลีกเท่านั้น แต่ยังมีการใช้มาตรการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เข้ามาช่วยเสริม เครื่องบิน F-16 ได้ทำการปล่อยสัญญาณรบกวนในคลื่นความถี่เฉพาะ เพื่อสร้างเป้าลวงในหน้าจอเรดาร์ของศัตรู ทำให้ทหารเคมรถที่เฝ้าหน้าจอตู้อยู่ มองเห็นเพียงสัญญาณรบกวนคล้ายฝนตกหนัก ทั้งที่ท้องฟ้าในคืนนั้นปลอดโปร่งแจ่มใส ความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีนี้เองที่ทำให้ฝ่ายไทยครองความได้เปรียบในเชิงยุทธวิธีอย่างสมบูรณ์แบบ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ ปฏิบัติการครั้งนี้คือการส่งสัญญาณเตือนอย่างรุนแรงไปยังกลุ่มมหาอำนาจที่หนุนหลังกัมพูชาอยู่ว่า กองทัพไทยมีขีดความสามารถในการโจมตีแบบแม่นยำสูง และสามารถเจาะทะลวงการป้องกันที่หนาแน่นที่สุดได้ทุกเมื่อ การตัดสินใจใช้ F-16 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศระดับโลก เป็นการยืนยันว่าไทยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ต่อกำลังพลของตนเองในห้องคุมขังที่มืดมิดและอับชื้น นักบินไทยที่ถูกจับกุม อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าความช่วยเหลือระดับพญามรีไทยกำลังมุ่งหน้ามาหาเขา ด้วยความเร็ว เหนือเสียง ทหารเขมรถที่เข้าเวรยามอยู่รอบนอก เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เสียงหวีดหวิวที่แปลกประหลาดดังแว่วมาตามลม แต่มันเบาเกินกว่าจะแยกแยะได้ว่าเป็นเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงลมพายุ พวกเขาเดินสำรวจไปรอบๆด้วยความสงสัย โดยที่ไม่รู้เลยว่าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า พื้นที่ที่พวกเขาคิดว่าปลอดภัยที่สุดจะกลายเป็นสมรภูมิที่พวกเขาไม่มีวันลืมเลือน บรรยากาศในศูนย์บัญชาการของไทยเริ่มตึงเครียดถึงขีดสุด เมื่อเรดาร์ส่วนหลังยืนยันว่าเครื่องบินทั้งฝูงได้ข้ามผ่านจุดวิกฤตจุดแรกไปได้แล้ว ทุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าจอแสดงสถานะเป้าหมาย แผนการชิงตัวนักบินไม่ใช่แค่การบินไปรับแล้วกลับ แต่ต้องมีการประสานงานกับหน่วยรบพิเศษที่แทรกซึมอยู่ภาคพื้นดินล่วงหน้าแล้ว ทุกอย่างถูกวางห่วงโซ่ของเวลาไว้อย่างลงตัว หากคลาดเคลื่อนเพียง1 นาที แผนการทั้งหมดอาจล้มเหลว และกลายเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย แสงไฟในห้องนักบินยังคงสะท้อนอยู่ในดวงตาที่แน่วแน่ของนักบิน ผู้รับผิดชอบภารกิจหลัก เขากระชับมือที่คันบังคับ พร้อมที่จะดึงเครื่องขึ้นสู่ระดับสูงสุด เพื่อเริ่มขั้นตอนต่อไปของแผนการที่โลกต้องทึ่ง ขณะที่เข็มนาฬิกาเดินเข้าสู่ช่วงเวลาวิกฤต ฝูงบิน F-16 ของไทย ได้เข้าประชิดเขตหวงห้ามรอบกองพันที่ 401 ของกัมพูชาอย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางความมืดมิดและเสียงคำราม ที่ถูกกักเก็บไว้ด้วยเทคนิคการบินระดับต่ำสุด ทหารเขมรที่ทำหน้าที่เวรยามอยู่บนป้อมสูง เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในชั้นบรรยากาศ ความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน สร้างความรู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วแผ่นหลัง แต่ข้อมูลในหน้าจอเรดาร์กลับยังคงว่างเปล่า นี่คือความน่ากลัวของสงครามยุคใหม่ที่ฝ่ายตั้งรับ ถูกทำให้ตาบอดด้วยเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือชั้นกว่า ในเวลาเดียวกันนั้นเองหน่วยรบพิเศษของไทยที่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ล่วงหน้ากว่า 48 ชั่วโมง ได้เริ่มขยับออกจากเงาสลัวของป่าทึบ พวกเขาคือเงาที่ไร้เสียง มีหน้าที่ระบุพิกัดเป้าหมายที่แน่นอนและเตรียมพื้นที่สำหรับขั้นตอนสำคัญที่สุดของภารกิจ การประสานงานระหว่างนักบินบนท้องฟ้าและหน่วยเหนือดินเป็นไปอย่างสอดคล้องประดุจฟันเฟืองของนาฬิกา ที่เที่ยงตรงที่สุด การวิเคราะห์สถานการณ์ภาคพื้นดินแสดงให้เห็นว่ากองพันที่ 401 มีการวางกำลังพลไว้มากกว่า 500 นาย พร้อมอาวุธหนักและยานเกราะที่จอดเรียงรายอยู่ตามแนวร้าว แต่ความแข็งแกร่งเชิงปริมาณกลับไม่มีความหมาย เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็วในระดับวินาที ทหารเขมระหลายนายยังคงจมอยู่ในห้วงนิทรา บางส่วนกำลังนั่งพักผ่อนโดยหารู้ไม่ว่าพยามรีบนฟากฟ้ากำลังจ้องมองพวกเขา ผ่านกล้องตรวจจับความร้อนอินฟราเรดที่มีความละเอียดสูง แผนการในครั้งนี้ไม่ใช่การทำลายล้างเพื่อสังหารหมู่ แต่เป็นการใช้ความเร็วและแรงกระแทกทางจิตวิทยา เพื่อทำให้ศัตรูตกอยู่ในภาวะอัมพาตชั่วคราว นักบินไทยกดปุ่มปรับโหมดการใช้อาวุธ เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจต้องมีการยิงสกัดกั้น หากฝ่ายตรงข้ามเริ่มมีการตอบโต้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเหนือความคาดหมาย เพราะระบบป้องกันทางอากาศของเขมยังคงเงียบกริบ เนื่องจากพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะมีใครกล้าบินเครื่องบินรบเข้ามาลึกขนาดนี้ โดยไม่ผ่านการตรวจจับในแง่ของเศรษฐกิจและการค้า การสู้รบที่ชายแดนครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงตลาดหุ้นและค่าเงินของทั้งสองประเทศ นักลงทุนเริ่มถอนตัวจากโครงการขนาดใหญ่ตามแนวตะเข็บชายแดน เนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ แต่ในมุมมองของความมั่นคงของชาติ การรักษาชีวิตของทหารเพียงนายเดียว มีค่ามากกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจเหล่านั้นมากนัก นี่คือบททดสอบความแข็งแกร่งของสายการบังคับบัญชาไทย ที่ต้องตัดสินใจอย่างเฉียบขาดภายใต้สภาวะกดดันมหาศาล กลับมาที่บริเวณห้องขังลับใต้ดิน นักบินไทยที่ถูกพันธนาการไว้เริ่มได้ยินเสียงสั่นสะเทือนเบาๆ ที่มาจากเบื้องบน มันไม่ใช่เสียงปืนใหญ่ที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงหวีดที่แหลมคมของเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่เขารู้จักดีที่สุด หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงด้วยความหวัง เพราะเขารู้ดีว่าเพื่อนร่วมทัพของเขาไม่มีวันทิ้งใครไว้ข้างหลัง สถานการณ์ถึงจุดเดือดเมื่อ F-16 ลำแรกทำการเชิดหัวขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อปล่อยกระเปาะ บรรจุอุปกรณ์สื่อสารและสัญญาณ ระบุตำแหน่งที่แม่นยำที่สุดให้แก่หน่วยรบพิเศษ ทหารเขมรที่เริ่มไหวตัวทัน พยายามคว้าอาวุธประจำกายและวิ่งเข้าประจำสถานีรบ แต่ทุกอย่างดูจะสายเกินไป แสงไฟวับวาบจากปลายปีกเครื่องบินรบที่พุ่งผ่านไปเหนือศีรษะเพียงไม่กี่สิบเมตรทำให้เกิดคลื่นกระแทกขนาดเล็กที่สั่นประสาททหารทั้งกองพัน จนทำให้บางคนถึงกับล้มลงด้วยความมึนงง ความสับสนวุ่นวาย กระจายไปทั่วค่ายทหารกัมพูชา ทหารไทยระดับหัวกะทิ ใช้จังหวะทองนี้ในการจู่โจมเข้าสู่ทางเข้าห้องนิรภัยใต้ดิน ด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ การยิงปะทะที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างจำกัด และเน้นเป้าหมายที่ขัดขวางการเข้าถึงตัวประกันเท่านั้น ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการเดิมพันด้วยชีวิต และตอนนี้ประตูห้องขังที่แข็งแกร่งที่สุดก็อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น วินาทีที่เสียงระเบิดขนาดเล็กดังขึ้น ที่บานพับประตูเหล็กหนาพิเศษ ควันสีขาวขุ่นพุ่งกระจายไปทั่วทางเดินใต้ดินที่มืดมิดและอับชื้น หน่วยรบพิเศษของไทยในชุดพรางสีดำสนิท พร้อมอุปกรณ์มองกลางคืนรุ่นล่าสุดพุ่งตัวเข้าไปดังลูกธนูที่หลุดจากคันศร ภายในห้องขังแคบๆนั้น นักบินไทยที่ถูกจองจำอยู่ในสภาพที่อิดโรย แต่ดวงตายังคงเป็นประกายแห่งความหวัง เขาเห็นกลุ่มคนในชุดปฏิบัติการที่คุ้นตาบุกเข้ามาด้วยความรวดเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทำได้ ในขณะที่ภายนอกอาคาร ความโกลาหลกำลังทวีความรุนแรงขึ้นถึงขีดสุด ทหารกัมพูชาจำนวนหลายร้อยนาย ที่เคยภาคภูมิใจในระเบียบวินัยและการอารักขาที่แน่นหนา กลับตกอยู่ในภาวะที่นักจิตวิทยาการทหาร เรียกว่าอาการช็อกจากการถูกจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว เสียงของเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่บินพาดผ่านเหนืออาคารในระดับความสูงต่ำกว่า 100 ฟุต สร้างแรงสั่นสะเทือนมหาศาล จนทำให้กระจกหน้าต่างแตกกระจายและพื้นดินสั่นไหว ราวกับแผ่นดินไหวขนาดเล็ก เสียงหวีดหวิวของไอพ่นที่ดังบาดลึกเข้าไปในโสตประสาททำให้ทหารเขมรหลายนายต้องเอามือปิดหูและก้มตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว พวกเขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่านี่คือการโจมตีทางอากาศเต็มรูปแบบหรือเป็นการข่มขวัญกันแน่ การวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ชี้ให้เห็นว่า ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของกองทัพกัมพูชาในครั้งนี้ คือการประเมินค่าความกล้าหาญของฝ่ายไทยต่ำเกินไป พวกเขาเชื่อมั่นว่าสถานะทางการเมืองและข้อตกลงชายแดน จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ไทยใช้กำลังทหารขั้นรุนแรง แต่ในความจริงแล้วกองทัพไทยเลือกใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า การปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์ควบคู่กับการใช้กำลังจริง เพื่อสร้างความสับสนให้แก่ฝ่ายตรงข้าม ทหารเคมอในฐานะทัพกองพันที่ 401 ต้องยืนงงอย่างหาคำตอบไม่ได้ เมื่อเห็นแสงวับวาบบนท้องฟ้า พร้อมกับการหายไปของระบบสื่อสารทั้งหมดภายในค่าย เนื่องจากสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่รุนแรง จนทำให้แม้แต่วิทยุสื่อสารแบบพกพาก็กลายเป็นเพียงก้อนเหล็กไร้ค่า การตัดขาดการสื่อสารนี้เอง ที่ทำให้การสั่งการจากส่วนกลางของเคมอร์เป็นอัมพาต ทหารในพื้นที่จึงไม่กล้าตัดสินใจยิงตอบโต้ เพราะกลัวว่าจะไปยิงโดนพวกเดียวกันเองในความมืดที่สับสนวุ่นวาย ภาพที่เห็นคือทหารเขมอร์จำนวนมากยืนนิ่งอยู่กับที่ บางนายยังคงถืออาวุธไว้ในมือ แต่กลับไม่รู้จะเล็งไปที่ทิศทางใด สายตาของพวกเขาจ้องมองไปยังท้องฟ้าที่ว่างเปล่า สลับกับทางเข้าอาคารที่ถูกทำลายลงในพริบตา ความเร็วของปฏิบัติการนี้ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 7 นาที นับตั้งแต่เริ่มการบุกเข้าไปถึงใจกลางห้องขัง ทีมรบพิเศษไทยใช้รหัสลับสื่อสารกันอย่างรัดกุม ผ่านระบบสั่นที่ข้อมือเพื่อไม่ให้เกิดเสียงที่จะทำลายความลับของตำแหน่ง นักบินไทยถูกประคองขึ้นมาและสวมเสื้อเกราะป้องกันทันที ทุกย่างก้าวของการถอนตัว ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างละเอียด ทหารไทยไม่ได้เลือกที่จะปะทะแตกหักเพื่อยึดพื้นที่ แต่เป้าหมายเดียวคือการนำตัวบุคคลสำคัญกลับมาให้ได้ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด การที่ทหารกัมพูชาทั้งกองพันทำได้เพียงยืนงง และมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาโดยไม่สามารถขยับตัวได้ทันท่วงทีนั้น คือชัยชนะทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่กว่าการยึดดินแดนใดๆ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงช่องว่างมหาศาลของประสิทธิภาพในการรบ และการใช้เทคโนโลยีที่ไทยเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่าในกระดานนี้ อย่างสิ้นเชิงในทางการเมืองระหว่างประเทศ การบุกชิงตัวนักบินครั้งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดสงครามเต็มรูปแบบ ด้วยการทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจจนเสียกระบวนท่า และไม่สามารถตอบโต้ได้ทันเวลา ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า นายทหารระดับสูงของกัมพูชาในพื้นที่ ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เมื่อได้รับรายงานว่า F-16 ของไทยบินอยู่เหนือหัวของพวกเขา แต่กลับตรวจไม่พบในเรดาร์หลักความล้มเหลวของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ราคาแพงกลายเป็นตราบาปที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ในขณะที่นักรบเงาของไทยเริ่มนำตัวประกันเคลื่อนที่ออกจากเขตสังหารภายใต้การคุ้มกันของเสียงคำรามจากฟากฟ้าที่ยังคงทำหน้าที่เป็นฉากกั้นความร้อนแรง ทุกวินาทีที่เดินผ่านไปคือการขยับเข้าใกล้เส้นเขตแดนที่เป็นประตูสู่เสรีภาพ แต่ความท้าทายยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เพราะการหลบหนีออกจากพื้นที่ที่มีทหารล้อมไว้นับ500นายยังคงเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดในค่ำคืนที่ยาวนานที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางความโกลาหลที่เกิดขึ้นภายในค่ายทหารกองพันที่ 401 ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของหน่วยข่าวกรองผ่านกล้องตรวจจับความร้อนระยะไกลเนี่ย คือภาพของความสับสนที่ยากจะอธิบายได้ ทหารกัมพูชาจำนวนหลายร้อยนายที่เคยได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี กลับยืนแข็งทื่อราวกับถูกมนต์สะกด ความเหนือชั้นของปฏิบัติการครั้งนี้ ไม่ได้อยู่ที่พลังทำลายล้างของระเบิด แต่อยู่ที่การโจมตีที่รวดเร็วและแม่นยำจนระบบประสาทสั่งการของศัตรูไม่สามารถประมวลผลได้ทัน ในขณะที่ทีมรบพิเศษไทยพานักบินหนีออกมาทางช่องทางลับที่เตรียมไว้ เสียงของเครื่องยนต์ไอพ่นจากเครื่องบิน F-16 ยังคงแผดคำรามอยู่เบื้องบนเป็นระยะ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่ากำแพงเสียงคุ้มกัน ทุกครั้งที่เครื่องบินพุ่งผ่านด้วยความเร็วเหนือเสียง แรงกระแทกของอากาศทำให้ทหารกัมพูชาที่พยายามจะตั้งหลักต้องเสียขบวนอีกครั้ง ความพยายามที่จะใช้ปืนต่อสู้อากาศยานแบบมือถือ กลายเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ เพราะความเร็วของเครื่องบินรบไทยนั้น เร็วกว่าการตอบสนองของมนุษย์หลายเท่าตัว ทหารเขมรทั้งกองพันทำได้เพียงยืนงงมองดูเงาที่พุ่งผ่านไปมาด้วยความสิ้นหวัง การวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคชี้ให้เห็นว่า การที่กองทัพไทยสามารถบุกเข้าไปถึงห้องขังใจกลางกองพันทหารราบของประเทศเพื่อนบ้านได้โดยไม่มีความสูญเสียในฝั่งตนเองเลยนั้น คือการตอกย้ำถึงแสนยานุภาพที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการแสดงให้เห็นว่าฝ่ายไทยมีข้อมูลเชิงลึกในระดับลึกที่สุดของกองทัพกัมพูชา ตั้งแต่พิมพ์เขียวของฐานทัพไปจนถึงตารางเวลาเดินยาม ความเงียบงันของศูนย์บัญชาการกัมพูชาในวินาทีนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความอับจนหนทางในการตอบโต้ ในขณะเดียวกันบนภาคพื้นดินหน่วยรบพิเศษได้นำตัวนักบินมาถึงจุดนัดพบที่ชายป่า ซึ่งมีเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลขนาดเล็กที่บินลอบเข้ามาในระดับต่ำพิเศษ กำลังรอรับอยู่ การเคลื่อนย้ายตัวประกันจากภาคพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นไปอย่างราบรื่น ราวกับเป็นการฝึกซ้อมในโรงเรียนทหาร ทุกคนรู้หน้าที่ของตนเองอย่างแม่นยำภายใต้แรงกดดันมหาศาล ในส่วนของมิติทางเศรษฐกิจและความมั่นคง การปฏิบัติการที่เด็ดขาดเช่นนี้ส่งผลให้ตลาดการค้าชายแดนต้องหยุดชะงักลงชั่วคราว แต่มันกลับสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนไทยอย่างมหาศาล ว่ากองทัพมีความพร้อมที่จะปกป้องชีวิตของคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ทหารไทยระดับหัวกะทิ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการกวาดล้างสิ่งกีดขวาง และนำพาพี่น้องร่วมชาติออกมาจากเขตอันตราย ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตจากการปะทะเบื้องต้นต่างอยู่ในสภาวะช็อก พวกเขาไม่เคยเห็นการทำงานที่สอดประสานกันระหว่างเครื่องบินรบระดับโลก และหน่วยรบพิเศษที่ไร้ร่องรอยเช่นนี้มาก่อน สถานการณ์ในแนวหลังของกัมพูชาเนี่ยเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อผู้บังคับบัญชาระดับสูง เริ่มรับรู้ถึงความล้มเหลวที่เกิดขึ้นคำสั่งให้ติดตามและทำลายถูกส่งออกไปอย่างเร่งด่วน แต่ทหารในพื้นที่กลับไม่สามารถขยับตัวได้ตามคำสั่ง เนื่องจากความกลัวที่ก่อกินใจและความไม่เข้าใจในเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ไทยนำมาใช้ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเริ่มเชิดหัวขึ้นเพื่อมุ่งหน้ากลับสู่เขตไทย ฝูงบิน F-16 ก็เริ่มทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาบินประกบอยู่โดยรอบเพื่อป้องกันการถูกโจมตีจากมิสไซล์ที่อาจจะถูกยิงขึ้นมาในวินาทีสุดท้าย การบินกลับในครั้งนี้ไม่ใช่การหลบหนี แต่เป็นการเดินทางกลับอย่างผู้ชนะที่ถือไพ่เหนือกว่าในทุกด้าน ข้อมูลจากการดักฟังวิทยุของกัมพูชา เผยให้เห็นความวุ่นวายในสายการบังคับบัญชา ทหารชั้นผู้น้อยตะโกนถามหาวิธีการโต้ตอบในขณะที่นายทหารระดับสูงได้ แต่สั่งให้เฝ้าดูสถานการณ์ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาได้รับ จากการที่พยายามจะท้าทายพยายามรีไทยในสมรภูมิที่พวกเขาไม่มีวันชนะ ปฏิบัติการชิงตัวนักบินในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ว่า เป็นหนึ่งในการรุกทางอากาศที่สมบูรณ์แบบที่สุดในรอบหลายสิบปีของภูมิภาคนี้ นาทีที่สัญญาณเรดาร์ของกองทัพอากาศไทยยืนยันว่าหมู่บิน F-16 และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงได้ข้ามพ้นเส้นเขตแดน กลับเข้าสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัย เสียงปรบมือที่ดังขึ้น กึกก้องภายในห้องยุทธการไม่ได้เป็นเพียงการเฉลิมฉลองชัยชนะ แต่คือการระบายความกดดันมหาศาลที่สะสมมาตลอดหลายชั่วโมง ปฏิบัติการในครั้งนี้จบลงด้วยความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่มีความสูญเสียแม้แต่ชีวิตเดียว นักบินไทยที่ถูกชิงตัวกลับมา ได้รับการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลทหารทันที เพื่อตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียด ท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นจากครอบครัวและเพื่อนร่วมอาชีพ ที่มองว่าเขาคือสัญลักษณ์ของความอดทนและเกียรติยศ ในขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชา ความเงียบงันที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนหลัง เหตุการณ์จู่โจมกลับเป็นความเงียบที่น่ากลัว รัฐบาลและกองทัพเขมรต้องเผชิญกับคำถามมากมาย จากทั้งในและต่างประเทศว่า เหตุใดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยและกองพันทหารที่แข็งแกร่งที่สุด กลุ่มหนึ่งถึงถูกเจาะทะลวงได้ง่ายดายราวกับไม่มีตัวตน การวิเคราะห์ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ หลังจบภารกิจชี้ให้เห็นว่า ไทยได้ยกระดับมาตรฐานการป้องกันประเทศขึ้นไปสู่อีกขั้นหนึ่งแล้ว การใช้เครื่องบินรบ F-16 ในภารกิจชิงตัวประกันเหนือดินแดนศัตรู เป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังมหาอำนาจทุกกลุ่มในภูมิภาคว่า แสนยานุภาพทางอากาศของไทยไม่ใช่สิ่งที่จะประมาทได้ บทเรียนในครั้งนี้ทำให้หลายประเทศรอบข้างต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ การทหารของตนเองใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะการพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกที่อาจไม่ได้ประสิทธิภาพจริง ในสถานการณ์รบจริง ความสำเร็จนี้ยังส่งผลบวกต่อความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของประเทศ ทำให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มมองเห็นถึงความแข็งแกร่ง และความเด็ดขาดในการจัดการวิกฤต ซึ่งส่งผลให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เคยผันผวน เริ่มกลับมามีทิศทางที่มั่นคงอีกครั้ง ในมุมของยุทธวิธีทางการทหาร ปฏิบัติการบินต่ำหลบเรดาร์ครั้งนี้จะถูกนำไปบรรจุไว้ในหลักสูตรการศึกษาของโรงเรียนนายเรืออากาศและโรงเรียนเสนาธิการทหาร ในฐานะกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์และความกล้าหาญของมนุษย์ ความเหนือชั้นที่ทหารไทยแสดงออกมา ไม่ได้มาจากเครื่องจักรเพียงอย่างเดียว แต่มาจากจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ และการวางแผนที่รัดกุมในทุกขั้นตอน ทหารเขมรทั้งกองพันที่เคยยืนงงในคืนนั้น บัดนี้ต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้สู้กันที่จำนวนคน แต่อยู่ที่ใครจะสามารถครองความได้เปรียบทางข้อมูลและเทคโนโลยีได้มากกว่ากัน ความล้มเหลวของระบบเรดาร์และการสื่อสารในฝั่งกัมพูชา กลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างลอนจาม ซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานหลายปีในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นกลับคืนมา บทสรุปของเหตุการณ์นี้คือชัยชนะของสันติภาพที่ได้มาจากการแสดงแสนยานุภาพ ที่เหนือกว่าการที่ไทยเลือกที่จะไม่ขยายผลไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ แต่เน้นการช่วยเหลือบุคคลสำคัญอย่างรวดเร็วและถอนตัวทันที เป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะของประเทศที่เป็นผู้นำในภูมิภาค ปฏิบัติการลับ F-16 ในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการชิงตัวนักบิน แต่เป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่า น่านฟ้าและแผ่นดินไทยคือพื้นที่หวงห้ามที่ใครก็มิอาจละเมิดได้ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง สถานการณ์อาจจะดูเหมือนปกติในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับนักการทหารและนักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วโลก พวกเขารู้ดีว่าประวัติศาสตร์การรบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว ด้วยน้ำมือของเหล่านักรบเวหาและหน่วยรบพิเศษของไทยในคืนที่มืดมิดที่สุดคืนนั้น